ตั้งหมูนะตั้งหมูนะ ต้องการเต็นท์สวยงาม พลัง ครับเรียบแล้วทุกคนในการน็อกดาวน์ อย่างนั้นนะ ไม่สองหมู่นี้
เมื่อเย็นใจเต้นตาโต โตอย่างนี้นึกลืมพี่ชาวนาใหญ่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  น้องคงลำก็เต็มตัว เต็มตัวละพวกก็ไม่มา น่าอายและตาย เพราะเธอที่มาเป็นมุม คนเราจ๋าในลองหันมายิ้มยิ้มนานนา อย่าด่วนใจทำรำคาญจะจับนะ ที่เดินได้จับตรงจับแม่ตอนจอนขอบเรือขอทาแม่จะตามาก่อนวอนหลวงพ่อ
คนนี้เอาให้เยอะเลยคนนี้เอาให้เยอะ
ได้ยินเพลงร้องน้องคงชื่นชมที่ยังคอยผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละพันที่หน้าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดีอายจัง เสียดายฝันอยู่ว่างว่างถ้าถูกวันละที ใจคิดทบทวนละเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระสีกระสีกันน่ารักน่าตี เทียนมาออดออซอ ทำฉันงามวิไลเหมือนกางเกงในที่เธอใส่มาหลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโกงเธอไม่ได้ เธอจะงามวิไลเธอจะงามวิไลเหมือนดอก จะซื้อเปยวนที่ได้ยอดยอดจะซื้อเปยวนที่ได้ยอดยอดจะเอาน้องดอนสาวไฟเย็นไว ใกล้แล้วก็ไปอีกนิด ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยตะวันน้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำรูปหล่อแล้วก็เชิญมาเด่นเมื่อเย็นแล้วก็เชิญมาลำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมารำกับพี่เอ๋ยใกล้แล้วก็ไปอีกนิด ชิดแล้วก็ไปอีกหน่อยตะวันน้อยน้อยอยู่ ในวงฟ้อนรำ รับรักฉันหน่อยได้ไหม รับรักฉันหน่อยได้ไหมโอ้ยไม่ได้หวานใจเธอโอ้ยไม่ได้หวานใจเธอมี รัก จะไม่เหมือนพี่น้องชาติไทยเกียรติประวัติศาสตร์ไทย
ชาติไทย
ตัวตายดีกว่าจะตายเพียงเลือดหยดตายก็ให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยใจศัตรูแม้ใครรุกรานเราสู้เพื่อกู้แหลมยังที่ประชาสัมพันธ์เมื่อไทยต้องมาไหลหลังมาทั่วพื้นแผ่นดิน ไทยก็เป็นไทยที่ใจจะเป็นเฉลยไทยไม่เคยไปคนจนชาติ บางระจันแม้ที่ตาหุ่นจะสู้ต้องอาบัติมันศัตรูสู้ตนที่คนลาย ตัวตายดีกว่าจะตายเพียงเลือดหยดทรายคอยไทยคงอยู่ แดนทองของไทยมีใจศัตรูแม้ใครลุกรานเราสู้เพื่อกู้และไทยงาม อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองหลวงของพี่ จะไม่มีใครกล้าลาวิหัวใจร้าวรานข้าศึกเขาพลานแหลกลานวอดวาย เราตนพลังตั้งแนวเข้าใจอานุสรณ์ชาวไทยคงมัน สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าดาวริชาติไทย บรรพบุรุษ โบราณ บ้านต้องเรือเจ้า เสียเลือดเสียเนื้อ
ไปมึนไปเลยไปมึนไปเลย
หน้าที่
โอ้ยมึนเลยว่ะ
รักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลน
อ่า
จะได้มีพระสุธาใส อนาคตกันไม่หลบหนีหา
เอาไป เอานะครับเอาเดี๋ยว เอาว่ามา
พ่อปอนมาช่วยแล้ว
เอาไปได้เลยเอา
ไม่เกิดขึ้น
โอ้โห นี่ลูกเสือนะครับเราต้องหัดออกไปเป็นนะครับนี่ถือว่าการเข้าค่ายก็คือการ ฝึกนะครับ สำคัญมากเลยนะครับเอา ทีนี้ก็น่าจะติดแล้วนะครับของเราเนาะ เอาใส่ทานไปนะครับ อะไรทำได้เอาตอนนี้ก็เป็น ลูกชิ้นมาม่าผัดนะครับดูอร่อยแน่คืนนี้นะครับ
ไอเหม็นนะครับ
นี่นะครับอาหารชาวค่ายครับอาหารชาวค่ายโดยบังซิดดิกนะครับ ผู้อาสาระดับชาตินะครับตอนนี้โอ้โหครับ
บังเน่นนะครับบังเน่น
จะได้กินเลยครับจะได้กินแล้ว นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะ บาริกลานา ฟีมา รอซักตานา วะกีนา อาซาบันนาร์ เอาเลยครับบรรเลงครับอันนี้ก็ อะไรครับพี่เห็ดครับนั่นผัดอะไรบ้างครับพี่เห็ด โอ้พี่เห็ดกินในโคมเลยครับ ไม่ธรรมดาครับน้องคุณนิกอะไร กิน นี่เป็นไงครับ โอ้ปลากระป๋องครับง่ายๆเนาะ ง่ายๆโอ้โหครับอร่อย เยี่ยมเลย โอ้โหครับเมนูครับมาม่าผัดครับ กะหล่ำปลีผัดปลากระป๋องครับ ยอดครับ ปลาหมูนี้กินหมดเลย ไม่แบ่งกันเลยนะครับหมูนี้ครับ ครับ ลูกหล่อลูกหล่อเอาเป็นไงสาวๆให้สาวๆหน่อยสาวๆเป็นไงครับ สาวๆแกงอะไรครับ ปลากระป๋องนะ อันนี้รวมๆเป็นไง ลูกชิ้นทอดครับบางปลาจาระเม็ดไม่ธรรมดา เอาเลยครับกินให้เต็มที่เลยครับ มีอะไรก็กินตาม หมูนี้เป็นไงครับโอ้โห ปลากระป๋องผัด ไก่ ไข่ดาวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้กินนะครับหมูอื่นเขาก็ พอสมควรไปแล้ว อ๋อหมูนี้เป็นไง เด็กซิ่ง โอ้โหครับโอ้ข้าวผัดด้วย ข้าวผัดด้วยรอคนใช่ไหม โอ้มาม่าเต็มที่เลย สุดยอดสุดยอดนะครับ มาในหมู่นี้กับรุ่นพี่หน่อยรุ่นพี่ก็เป็นอะไรนะผัดเผ็ดไม่ธรรมดาเลย ไปชวนกินข้าวบ้างเหรอ ผัดกะเพรา แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ แต่ละหมู่นะครับมาดูหมู่นี้บ้างครับปลาก็ผัดเผ็ดลูกชิ้น ปลากระป๋องนะครับ ก็มีแม่ครัวมาช่วยนะครับชำนาญการทอดไก่นะครับ โน่เบเลนหมดแล้วครับเบเลน เอาหมูนี้เป็นไง ไก่อะไรนะ คนละไก่อะไรนะแกสิริ โอ้ไก่ประกาศโอ้โหจะกินเมนู ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้นเหลืองไปในไฟเนาะโอเค อร่อยทั้งนั้นเลยครับ คุยอยู่แล้วสิเมื่อกี้ชิมไปแล้ว3 ชาม ทั้งผัดเผ็ดปลากระป๋องครับแล้วนี่คืออะไรครับ
แกงจืดชาววังค่ะ
แกงอะไรนะ
แกงจืดชาววัง
แกงจืดชาววังครับคนธรรมดาไม่มีโอกาสได้กิน นี่คือชาววังประจันแท้ครับ ไข่เจียวแล้วก็ไข่เจียวก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นอะไรครับ ไข่เจียวลูกชิ้นแล้วก็ผัดเผ็ดลูกชิ้น
ลูกชิ้นไก่
แต่เมื่อไหร่จะได้กินแล้วเนี่ย
ไก่รัสเซีย
น้ำนะครับปล่อยอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะทอดไปเองนะครับอย่าไปเคลียร์ให้